น้องแมวตัวผู้ดุจะทำหมันแล้วช่วยแก้ได้ไหมคะคุณหมอเป็นคำถามที่ได้รับเข้ามาในวันนี้นะคะไหนใครมีปัญหาแบบนี้ลองพิมพ์คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะคะว่าเป็นยังไงกันบ้างสำหรับกรณีที่น้องแมวตัวผู้ดุแล้วยังไม่ได้ทำหมันนะคะการที่จะทำหมันนะคะจะช่วยลดความดุของน้องได้ในกรณีที่น้องเขาดุกับแมวด้วยกันเองค่ะเพราะว่าการที่น้องเขาดุกับแมวด้วยกันเองเนื่องจากพฤติกรรมจากฮอร์โมนนะคะผลจากฮอร์โมนส่งผลต่อพฤติกรรมทางเพศพฤติกรรมของการห่วงถิ่นห่วงอาณาเขตและต้องการการผสมพันธุ์พอเราทำหมันตัดฮอร์โมนตรงนี้ไปนะคะก็จะทำให้ความก้าวร้าวความที่จะไปต่อสู้แล้วก็ความดุของเขาลดลงอันนี้ช่วยได้เลยแต่ถ้าเกิดว่าเขาดุกับคนนะคะเป็นพฤติกรรมที่แบบไม่ชอบให้คนไปยุ่งนะคะความดุแบบนี้การทำหมันอาจจะไม่ช่วยหรืออาจจะทำให้ดุมากขึ้นเพราะเขาโกรธที่เราไปทำให้เขาเจ็บนะคะดังนั้นเราจะต้องแยกก่อนนะคะว่าเขาดุกับแมวด้วยกันเองเพราะพฤติกรรมที่เขาอยากไปผสมพันธุ์แล้วเขาห่วงถิ่นหรือเปล่าถ้าแบบนี้ช่วยได้ค่ะแต่ถ้าดุกับคนอันนี้จะต้องไปใช้เรื่องของการปรับพฤติกรรมก็คือค่อยๆเปลี่ยนพฤติกรรมน้องหรือว่าถ้าดุมากๆการใช้วิธีการปรับพฤติกรรมทำได้ยากจริงๆถ้าพอจะป้อนยาได้นะคะมันก็จะมีพวกกลุ่มยาที่ช่วยให้น้องคลายเครียดหรือว่าเป็นยาที่ลดความก้าวร้าวลงได้นะคะอันนี้เนี่ยก็ให้ปรึกษาสัตวแพทย์ก่อนให้ยากับน้องนะคะสำหรับใครที่มีปัญหาอะไรยังไงเนี่ยคะมีแบบนี้เหมือนกันหรือเปล่าลองพิมพ์คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยแล้วทำวิธีไหนแก้กันอยู่บ้างลองพิมพ์แชร์กันมาได้นะคะ